หมอชวนคุยช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นออร์แกนิกทรอปิคานามีสารโมโนลอรินที่ดีต่อสุขภาพ รสชาติดีการันตีรางวัลระดับโลก กลับมาคุยกันต่อช่วงสุดท้ายของรายการแล้วคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ของเราสนับสนุนโดยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นออร์แกนิกทรอปิคานามีสารโมโนลอรินที่ดีต่อสุขภาพ รสชาติดีการันตีรางวัลระดับโลก ตัวนี้น่าสนใจมากคุณหมอค่ะ
คุณแนนเขาได้ USDA ซึ่งมันเป็นตารับรองของอาหารหรือผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นออร์แกนิกจริงๆ
อ่า
คือเกิน 95%
ค่ะ
นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้ใช้การตัดต่อสารพันธุกรรม ไม่ได้ผ่านพวกการใช้รังสี
ค่ะ อืม
นะคะ หรือว่าไม่ได้ใช้พวกปุ๋ยเคมี
อ
หรือว่าปุ๋ยที่มาจากมูลสัตว์
ืม ค่ะ
รับประกันในเรื่องของความปลอดภัย
ค่ะโอ้โหนี่เหมาะกับตอนเรามากคุณหมอคะเรื่องสารเร่งแก่ที่ทำให้ผิวแล้วแบบระคายเคืองง่าย
ใช่ ใช่ใช่
นี่ตัวนี้เนี่ยคือรับประทานก็ได้หรือว่า
ค่ะ
ทาผิวก็ได้หมักผมก็ได้อีกคุณหมอคะและเป็นออร์แกนิกด้วยแนะนำเลยนะตัวนี้นะ
ใช่